พามาไหว้ขอพรต้นไม้มงคลที่สวนเบญจกิติกัน
ตอนนี้เขามีงาน WOW Festival สองพันยี่สิบห้า อัศจรรย์เมืองน่าอยู่ ซึ่งปีนี้จัดในธีมเมืองดีคนมีพลัง เป็นนิทรรศการเปิดท่ามกลางธรรมชาติ งานนี้มีหลากหลายสถาปนิกนักออกแบบ และ content partner ร่วมมือกันออกแบบงาน ก็เลยทำให้แต่ละโซน ไม่ใช่แค่มีจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ แต่ว่าแฝงไปด้วยแนวคิดเกี่ยวกับเมืองของเราที่น่าสนใจอีกด้วย เข้างานมาผ่านจุดลงทะเบียน โซนแรกก็จะเป็นโซนที่ทำให้เราได้สำรวจตัวเอง และตอบคำถาม โดยมีกิจกรรมให้เล่นเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักถัดมาอีกโซนก็จะเป็นโซน bubble โซนนี้เขาอยากให้เราได้ลองวาดรูปให้เหมือนอยู่บนฟองอากาศ เดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้เขียนขอพรว่าอยากเห็นเมืองในอนาคตของเราเป็นยังไง แต่ละสีก็จะให้ความหมายไม่เหมือนกันด้วยนะ และนอกจากฝั่งนิทรรศการแล้ว ก็ยังมีฝั่งเวทีที่จะมี speaker มาร่วมแชร์แนวคิดไอเดีย การออกแบบเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพื่อสร้างเมืองดีมีพลังไปด้วยกัน สามารถดูตารางหัวข้อ speaker เพิ่มเติมได้ในเพจ WOW อัศจรรย์เมืองน่าอยู่ หรือว่าเพจ Design Something ได้เลย และถ้าเดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับสวน WOW Playground ในส่วนนี้ก็จะมีกิจกรรมน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปให้เล่น กิจกรรมย้อนวัยเด็กมากๆ ถ้าเกิดใครหิวเขาก็มี Circular Market พร้อมด้วยอาหารของกินเครื่องดื่มอร่อยอร่อยเพียบ งานนี้มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม งานเปิด แปด โมงเช้าถึง หก โมงเย็น เดินทางมาสะดวกที่จอดเยอะ เอ็ม อาร์ ที หรือ บี ที เอส ก็สบายมาก อย่าลืมออกจากบ้านมารับลมหนาว ชมนิทรรศการเจ๋งๆกันดูนะคะ